สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันช่วงเช้าเช้าเนาะค่ะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะค่ะ ยากนำดำไร่ดำนาเนาะ เจ้อุ๊ลงมาสถานธรรมแต่เช้ามืดเด้อค่ะ มื้อนี้มา มาเบิ่งเพราะว่า ปู่สถานธรรมบ่อยู่เนาะค่ะ มา แจ้งข่าวเด้อค่ะ แจ้งข่าว เลขพิเศษงวดนี้ มีค่ะ ก่อนออกเนาะ อ่า ปกติเพิ่นสิให้แปดโมงกว่าเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นสิวางไหนเพราะว่าเพิ่นงดไปหลายงวดเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นหยังงวดที่แล้วเข้าค่ะ เข้าเฮ้ยเป็นได้กันดาว่าดีว่าดังมาแต่ไสฮอดเจ้อุ๊เป็นแนวใหม่บ่เฮ้ยจั่งใดซั่นนี่ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นแจ้งมาแล้ว เพิ่นว่าเลขในใจเพิ่นมีอยู่ว่าซั่นก็อดใจรอเนาะค่ะ ว่างวดที่แล้วนี่เข้าล่างบนบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ถือว่าเข้าคือเก่าค่ะ เนาะ แล้วก็ของแม่กอง งวดที่เฮาไปสัมภาษณ์เพิ่นน่ะ ไปตำตึงอยู่โรงงานถืกค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ เจ้อุ๊ก็ขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะบ่ได้ลงช่องให้เบิ่งเนื่องจากว่า ยากแม่ค่ะยากนำดำไร่ดำนาเลยบ่ได้ลง แต่ว่าได้ไปเจอกันกับแม่กองอยู่เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นเฮาว่าป้าเนาะ ป้าว่าซั่นได้อยู่เดิว่าซั่นหนึ่งศูนย์ห้ากับสามศูนย์ห้าว่าซั่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้อยู่ดอกเพิ่นบ่ได้หลายเนาะค่ะ ได้ไปหาหกหมื่นว่าซั่นเพิ่นบอกอีหลีค่ะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ามันยากโพดก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ่ได้ลงช่องให้ เอฟ ซี เด้ยากโพดว่าซั่นเลขออกมาออกโตของเพิ่นอีหลีค่ะ เพราะว่างวดก่อนพูดมันออกห้าศูนย์สี่มันบ่สี่ศูนย์ห้านี่แหละนี่สามตัวนี่แหละค่ะ ต่อมาเอ้ามันสิแม่นอยู่บ่มันก็สิออกตัวเก่าเปลี่ยนไปน้อยเดียวเพี้ยนไปน้อยเดียวว่าซั่นออกของเพิ่นอีหลีค่ะ แต่ว่าสำหรับงวดนี้เจ้อุ๊สิไปตาม เช้าวันหวยออกเด้อค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่า ให้ไปตามแม่กองให้ในเด้อสั่นงวดที่แล้ว แต่ว่าบังเอิญมาเจอกันเนาะค่ะเพิ่นว่า ป้าได้อยู่เด้อว่าสั่น หนึ่งศูนย์ห้านี่ละกับเป็นสามศูนย์ห้า แต่ว่าเราก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เอาไว้หลายเพิ่นเอาไว้แค่ร้อยคูณร้อย เนาะ เพิ่นก็ได้ได้เท่านั้นเนาะสำหรับเลขสามตัวสองงวดแล้วเด้ค่ะ ถือสามตัวตรงๆ แต่ว่าต้องตามเช้าวันเลขออกบางเทื่อเพิ่นไปทำงานเฮาก็บ่พ้อเพิ่นเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นการยากมื้อนั้นก็เลยพ้อนะ เพิ่นมาซื้อของแต่เช้าๆเจ้อุ๊ก็ไปร้านค้าแต่เช้าๆคือกัน เพราะว่าสิไปหาแนวอยู่แนวกินมาตักบาตรใส่บาตรไปพ้อเพิ่นพอดี เพิ่นก็สิเตรียมตัวออกไปทำการทำงานเพิ่นหกโมงครึ่งเนาะค่ะ บาดที่นี่มีข่าวดีค่ะ ข่าวดีเพิ่นว่าเพิ่นถูกมาแล้วสี่ห้าหกงวดแล้ว ว่าซั่น บัดนี้เจ้อุ๊สิลักเอาของเพิ่นมาลงเพิ่นว่าอย่าไปลงช่องเด้ออย่าไปลงช่องเด้อว่าซั่น ซื้อเอาโลดเจ้านะว่าซั่น เจ้อุ๊ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้คือกันค่ะ ก็เลยนี่ล่ะ มาหาเพิ่นนี่ค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังลงแขกลกกาอยู่ ลงแขกลกกา เจ้อุ๊ก็ได้มาพอดีนี่เห็นเพิ่นมาวุ่นวายอู้เยอะแยะเลยตั้ง เพิ่นว่าสิบกว่าคนมานำกันว่าซั่นค่ะ เจ้อุ๊ก็เลยย่างลงมาเบิ่งมันแม่นอีหลีบ่ซั่นนี่ได้มาแล้วสี่ห้างวดแล้วบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นว่าแหมค่ะแต่ว่ามันสิเป็นเลขหลายหางแหน่จักหน่อยว่าซั่น เลขสามตัวสี่ตัวสี่ชุดแหมค่ะสามชุดสี่ชุดประมาณนี้ล่ะค่ะ เจ้อุ๊ก็เลยเนี่ยกำลังจ้องจ้องแนมๆพอดีมื้อนี้เพิ่นลงแขกลกกากัน ดำนากัน มื้อนี้ลกกามื้ออื่นสีดำว่าซั่นเจ้อุ๊ก็เลยลงมาเนาะค่ะ ลงมาพูนแหมค่ะ เห็นบ่เนาะ ใช่ล่ะโอ้ยมันบัง เดี๋ยว เจ้อุ๊สิพาไปเบิ่งเจ้อุ๊สิมาถามตัวเลขเพิ่นไหมค่ะ เพิ่นว่าถูกเถอะดิว่าซั่นแต่ว่าอย่าไปลงช่องเด้อว่าซั่น เอาบ่ลงช่อง เอฟ ซี สิได้บ่เจ้อุ๊ว่า บัดนี้เจ้อุ๊สิแอบเอามาลงเนาะค่ะ มาบอก ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภเนาะ อันนี้คือวิถีชาวนาเนาะวิถีชาวบ้านเนาะค่ะพุ่น พากันลกกาสนั่นหวั่นไหวจะคนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าคนแล้วค่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าสิบห้าคนสิมาลงแขกกันว่าซั่น เดี๋ยวอู้ได้โอกาสมาเลยค่ะ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เปิดการมองเห็นให้เจ้อุ๊ด้วยเด้อค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจของเจ้อุ๊เนาะค่ะ ก็เจ้อุ๊ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ กดไลค์กดแชร์ให้ทุกทุกท่านเนาะค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้กดค่ะ คุณค่ะหลายหลาย เป็นตาม่วนค่ะเจ้อุก็อยากมาเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่จ้างเจ้อุแหมค่ะ อยากเฮ็ดอยู่ เพิ่นว่าเฒ่าแล้วเจ้าไปนั่งอยู่พุ่นโลดว่าซั่นอย่ามาเฮ็ดให้มันเมื่อยว่าซั่น โอ้ยเฒ่าก็มีหัวจิตหัวใจเด้ค่ะก็อยากมาหลกกาม่วนๆนำเพิ่นคือกันดิ เห็นบ่พุ่นน่ะ หลายจังหยังนี่ เป็นตาม่วนแหมค่ะ บัดนี้กินข้าวซุ่มกันแฮ่งสิม่วนคัก คันตั้งแต่สมัยคือตะกี้เนาะ ค่ะ
โอ้ยผู้ใดบ้านน้องผู้ใดขายจอกนะวะ
นี่ค่ะ
กูใจให้กันเนาะ ว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โลกง่ายบ่กล้านะค่ะ
เรากางเกงเกงไหนน่ะ
ฮะ
เอาเด้อ บ่รับปาก
โลกง่ายอยู่ติ โอ้ยคือเป็นตาม่วนแถมหมู่เจ้านะ แน่คือขาดหัวโกนแต่ทั้งนี้
มันอ่อน
โอ้หัวร้อนติ
มันนั่นกล้าตายขึ้น
กล้าตายคืนว่าสั่นโอ้แปลว่าหยังเนาะพี่น้อง กล้าตายคืน
กล้ามันตายขึ้นมันเลย
เอา
ค่ะ
เอากางเกงมาให้ไฟเนี่ยก็จะแต่ย้ายปีมันเปลี่ยน
ค่ะ
เฮ้ยชุบไปฮันแล้วกัน
ค่ะ เพิ่นลงแขกค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เจ้อุมาลงนำเพิ่นว่า อย่ามาเถาะว่าซั่น เพิ่นย้านเพิ่นเสียเงินแหมค่ะ ร้อยละสี่บาทเจ้อุบอกว่าสิเอาร้อยละสองบาทเพิ่นก็บ่จ้างว่าซั่นค่ะ บ่เข้าใจความหมายคือกันเนาะ เป็นตาม่วนค่ะ เศร้าไร่เศร้านาเฮาก็มีจังซี่ล่ะ
มวนมวนมวน
ค่ะ
ว่าจะท้ายประทัดกางเกงแตกดากเด้อน่ะ
บ่เป็นหยังค่ะดากกระดากซื่อๆดอกเนาะผู้ใดก็มีเหมือนเนาะ ทั้งนี้เป็นเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพเว้าดูดูค่ะ ค่ะ เบิ่งแน่เบิ่งเพิ่นม่วนนะค่ะ
พยายามเลย
ทงนี้เพิ่นว่าสิดำมือเดียวเสร็จให้ท่านเข้าสวยว่าซั่นค่ะ บู๊ยคือเก่งแต่ก็ธรรมดาล่ะเนาะเพิ่นลงแขกกันสิบห้าคน ย้านแต่ผู้ไทยนั่นแหละเมื่อยว่าซั่นเพิ่นว่า ขอมาแจมเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้มาเพิ่นว่าเจ้อุกินโปมว่าซั่น ค่ะ งามงามค่ะท้องไร่ท้องนายามมื้อเช้าเนาะ
อูดมาแรงจังเลย
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีตัวเลขคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ เอามื้อนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะ มาเบิงวิถีชาวนาวิถีชาวบ้านเพิ่นเพิ่นเอื้ออาทรต่อกันเนาะค่ะเพิ่นก็มาซอยกันดำไร่ดำนาลกกาคือว่าล่ะค่ะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาสี่ห้างวดแล้ว เจ้อุ๊เอามาลากมาลงช่องแหมค่ะ บนวิ่งเจ็ดว่าซั่นค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างไม่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นว่า สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ บนวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสองค่ะ ชอบส่วนตัวของอาจารย์ว่าซั่น สี่ศูนย์เก้า น่าจะเป็นว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นกลางบนเด้อค่ะ ส่วนล่างวิ่งไปที่สามเม็ดเดียวค่ะ สามเม็ดเดียวค่ะ จับคู่ให้มีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเก้า ระวัง สามหนึ่งว่าซั่นค่ะ เจอุเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิงคุณพ่อคุณแม่เบิงเพิ่นมาอย่าเอาไปลงเด้อเจอุคันอยากได้ซื้อโลดผมได้มาสี่หางวดแล้วอย่าเอาไปลงว่าซั่นแต่ว่าเจอุกะเว้าแล้วก็คือผิดสัจจะเนาะกะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้แหมค่ะลองเบิงกะคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านคือเก่าค่ะชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านคือเก่าค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นกำลังลังมาวุ่นวุ่นอยู่คือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าหน้าทงนี่เพิ่นว่าจักเป็นอีหยังว่าแตะเว้ามีแต่คนอยากมาว่าซั่นค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากเนาะค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ